โอ้โหจำได้ว่าผมย้อนกลับไปประมาณสักป.3 อ่ะ
โอ้โหเด็กจัดเลย
ยังนอนอยู่ห้องแม่ สมัยนั้นอ่ะพ่อผมมาเป็นทหารอากาศ
ครับ
ทุกๆวันอ่ะแกก็ชอบที่จะทำบุญเป็นเหมือนแบบกิจวัตรประจำวันนะก็คุณแม่ก็จะถือถาดแบบสำรับกับข้าวอะไรเงี้ยพ่อก่อนออกไปทำงานก็ใส่บาตร
ครับ ครับ
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งต้องบอกกันว่าบ้านของผมที่อยู่เนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นนะบ้านไม้ผสมปูนนี่แหละบ้านพักข้าราชการอยู่แถวดอนเมืองนะแล้วก็ในบ้านพ่อผมก็จะสะสมพวกนาฬิกาโบราณอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยที่มันจะเป็นเหมือน
ครับ ของเก่าอะพี่
คล้ายๆเป็นตู้ แล้วก็มีนกกุ๊กกูกุ๊กกูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นนาฬิกาผู้ชายลูกนาฬิกาตุ้ม
แกก็จะไปแขวนอยู่ตรงทางขึ้นเนี่ยนะบันได ไล่ไปจนถึงชั้น2 นะทุกๆเช้าก็จะมาไขก็แก๊กก็แก๊กตอนที่ผมได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยเป็นอันรู้กันว่าผมจะต้องตื่นไปเข้าโรงเรียนละไปอาบน้ำอาบท่าอะไรเงี้ยช่วงนั้นพ่อก็จะไปทำบุญ
ครับ ครับ
อันนี้คือกิจวัตรประจำวันเล่าให้ฟังก่อน
ครับ
หลังจากนั้นน่ะ <coughs> มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พ่อผม ได้รับมอบหมายให้ไป ทำอะไรสักอย่างที่ต่างจังหวัดประมาณสัก1 อาทิตย์หลังจากที่พ่อไป
ครับ
ได้ วันแรก
ครับ
นะสิ่งที่มันแปลกๆเริ่มเกิดขึ้น ก็คือช่วงประมาณสัก2 ทุ่มเด็กป.3 อ่ะ
ครับ
มันก็ต้องเข้านอนแล้วแม่ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรทานยามีแก้ววางอยู่หัวเตียงแล้วก็ทานยาก่อนนอนจำได้ว่าคืนแรกเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าพอนอนไปแล้วเนี่ยมันมีเหมือนลักษณะแบบ คนเนี่ยเดินจากชั้นล่าง มันจะเป็นบันไดไม้เวลาเหยียบมันเนี่ยแอ๊ะแอ๊ะ
อีดเอ็ด
แอ๊ะแล้วเราก็นอนแบบดูดนม หูก็ฟังอยู่แม่ก็นอนห่มผ้า เสียงแม่มันดังแอดเหมือนลักษณะค่อยๆเดินขึ้นมา
ครับ
แอดแอด แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงจุดพักมันเป็นหักมุมจุดพักสักพักมันจะมีเสียงเหมือนแบบแกรก
ครับ
แกรก สะกิดแม่ พ่อมาพ่อมาแล้วพ่อกลับมาเร็ว แม่ก็แบบ พอแม่ไม่ทำอะไรไม่สนใจ
ครับ
ผมก็ สักพักก็นอนฟังอยู่เสียงมาอีกแล้วทีเนี้ยเป็นเสียงเหมือนแบบ เปิดล็อกฝาไอ้นาฬิกา
ครับ
แล้วก็ จับดัดอะไรสักอย่างแกรกแกรก เสียงใครพ่อแน่ๆสองตู้
ครับ
ตู้ที่สองปิดตู้ที่สามขึ้นมาตั้งอีกแล้วจนกระทั่งแบบแม่
อืม
ตื่นเถอะตื่นเถอะพ่อมาแม่ ลุกขึ้นไปปุ๊บ เดินพอลุกจากเตียงเสร็จเนี่ยปลายเตียงก็เป็นประตูทางเข้าห้องเปิดไป
ครับ
พ่อเหรอ เงียบ ผมก็นั่งแบบปากกัดขวดนมอยู่ ไม่มีใคร
ไม่เห็นใครเลย
ไม่มีใคร แม่ก็บอก หูฝาดมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยผ่านไป หลังจากนั้นก็พยายามนอนขบตาหลับก็หลับไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะจนผ่านไป คืนวันที่สองวันที่สองก็นอนปกติ
ครับ
มาวันที่สามโอ้โหนี่หนักเลย จำได้ว่าเหมือน วันเนี้ยผมขึ้นไปนอนกับแม่พี่สาวสองคนก็นอนอยู่ในห้องเขาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ประมาณสัก 2-3 ทุ่มมาอีกแล้วแต่คราวนี้มาไม่เหมือนวันจันทร์เว้ย
อ่า
เสียงเหมือนมาจากประตูหน้าบ้านก่อนคือประตูหน้าบ้านประตูไม้บานใหญ่ๆ
เริ่มจากข้างหน้าเลย ครับ
เปิดออกมาจะเป็นมุ้งลวด
ครับ
เหมือนประตูไม้มันเปิดออกมาเสร็จแล้วไอ้มุ้งลวดเนี่ยปึ้ง
เหมือนโดนถีบนะ
เหมือนโดนถีบ
ถีบเข้าไปเลยเหรอ
พอถีบเสร็จปุ๊บ เอาแล้วกูกัดขวดนมผมก็แบบ อะไรนักหนาสะกิดแม่แม่ก็ สักพักก็นิ่งไปสักพัก เสียงมาแบบเดิม เดินขึ้นบันไดแคลบ แคลบแต่เป็นเสียงแบบหนักๆอ่ะ
ครับ
มันหนักกว่าวันจันทร์วันจันทร์ยังดูบางๆนี่มาแบบหนักๆปึ๊บปึ๊บ
ครับ
เสร็จแล้วก็เปิด ฝานาฬิกาเหมือนเดิมเลย แต่ครั้งนี้ไล่เปิดตั้งแต่ตู้แรกที่อยู่ชั้นแรกอ่ะ
อ่าครับพี่
ชั้นหนึ่ง
ครับ
ไล่ขึ้นมาเลียบกำแพงมาไล่เปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กดังชัดเลย
โอ้ย
สะกิดแม่ แม่ก็อย่างเงี้ย
หลับอยู่อ่ะ
เริ่มมีท่าทาง เหมือนให้เราลุ้นอ่ะ แม่อะไรวะแต่แม่เป็นคนที่มีพระมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สักพัก เสียงเดินเนี่ย เหมือนขึ้นมาบนชั้นสองแล้ว ซึ่งหน้าห้องเนี่ยมันก็จะเป็นทางเดิน
ครับ
ซึ่งทำด้วยไม้นะฮะ ห้องแม่อยู่ตรงกลางเลยขึ้นไดมาเจอห้องแม่เลย
อืม
เสียงเนี่ยพอมันตั้งนาฬิกาหรืออะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับคนเดินอยู่ตรงทางเดินหน้าห้อง เดินแบบเนี้ย
เดินวนอยู่นั่นแหละ
วนอยู่เนี่ยหน้าห้องเนี่ย หมุนอยู่อย่างเงี้ย ปั๊บ แม่แบบ แต่แม่เริ่มเอามือแบบล้วงเข้าไปใต้หมอน
ครับ
ไปหยิบเหมือนแบบเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยฮะมาพนมมือหรือว่าแบบนอนก็เห็นอยู่ผมก็มองอยู่อย่างเงี้ย แม่ก็บ่นพึมพำพึมพำสักพักเสียงเงียบเว้ย
หายไปเลย
เสียงเงียบ ก็รู้สึกดีใจแล้วหายไปได้สักพัก แป๊บไม่น่านานอ่ะหลังจากนั้น ประตูห้องแม่มันจะเป็นเหมือนลูกบิดกลมๆเหมือนจะเข้าอ่ะ
ครับ
อ่า
แต่มันล็อกอยู่อ่ะ อารมณ์คนนอนอยู่แบบ ในห้องนอนสองคนมืดๆเลยข้างนอกข้างๆเป็นหน้าต่างประตูแบบ
พยายามจะเข้ามาให้ได้
ใครวะ ถามพ่อเหรอ ผมถามอะไรพ่อเหรอไม่มีเสียงตอบเงียบ
โอ้
พ่อว่าเอาพ่อกลับมาหรือยัง
ครับ
เงียบ แต่เหมือนแบบ จังหวะถาม ไอ้ลูกกลอนมันหยุด
ครับ
ผมก็แบบ แม่ แม่ทีนี้แม่ลุกขึ้นมานั่งนี้เลยฮะ ไม่นอนแล้วผมก็แบบ นอนมองแม่อยู่อย่างเงี้ย แม่ก็เหมือนพนมมือ
กำลังสวด
สวดอะไรสักอย่างนี่แหละสักพักเงียบในใจก็คิดว่าเฮ้ยของแม่ดีว่ะ
ของแรงของแรง
สวดปุ๊บหยุดปั๊บ พอหยุดสวดปุ๊บมันมาใหม่เว้ยยังไงวะเนี่ยผมก็คิดในใจแล้วมันจะไปไม่ได้จะได้นอนไหมอะไรเราก็กลัวไงตอนนั้นเด็กๆเอายังไงดี
ครับ
ใจครั้งแรกก็ไม่เชื่อว่าผีมีจริง แต่ถ้าไม่ใช่ผีแล้วมันคืออะไรล่ะใครโจรเหรอวะแล้วถ้าโจรขึ้นมาขนาดนี้ถ้ามันมาฆ่าเราทำยังไงอะ
ใช่
ใช่ไหมเราก็คิดอยู่อย่างเงี้ยแม่ก็นั่งอยู่บนเตียงสวดสักพักเงียบอีกแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยดูเหมือนแบบที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยของแม่ดีเว้ย ลมจากด้านข้างฮะผมนอนอยู่ในเตียงข้างเนี้ยมันจะเป็นหน้าต่าง
ครับ
ลมมันกระโชกเหมือนแบบหน้าฝนอะ
ลมมันตีเข้ามา
ตีเหมือนในหนังผีเลยฟูฟูเข้ามาผมก็หันไปมอง จำได้ว่าไอ้ข้างหน้าต่างเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นต้นมะพร้าวอยู่สองต้น
ครับ
นะฮะผมก็มองเลยโอ้ยลมแรงต้นมะพร้าวก็โยกไปโยกมานะฮะแต่ มันโยกเสร็จแล้วเนี่ยมันมีเสียงคล้ายๆเหมือนลมแบบวีดอะลมที่มันผ่านช่องเล็กๆแล้วมันจะมีเสียงแบบกรีดร้องอะแต่มันเล็กและก็แหลมมากกว่านั้นอะ อยู่อย่างเงี้ยในห้อง ผมก็แบบแม่ สะกิดอย่างเงี้ยให้เขารู้ตอนนี้ไม่พูดแล้วแม่ เริ่มดุผมเริ่มรำคาญผมเริ่มเรื่องมากแม่ก็ยังนั่งสวดอยู่เสร็จแล้วก็หันไปแบบทางหน้าต่าง
ครับ
แค่หันไป ลมเงียบ มาอีกแล้ว ลมเงียบทุกอย่างสงบตอนนี้ผมก็เลยเริ่มสังเกต มันหนังหรือมันละคร
มันคืออะไร
อะไรวะเนี่ย หลังจากนั้นไม่นานพอกำลังจะล้มตัวนอนนะฮะหลังจากที่ลุกขึ้นมามองดูแม่ครั้งล่าสุดปรากฏว่าทีเนี้ยมาหมดเลย ประตูกุ๊ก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 หน้าต่างลมพัดมา แล้วก็ต้นมะพร้าวอ่ะ เขย่า ซึ่งเงาที่มันพาดมาจากไฟหน้าบ้านอ่ะไฟที่มันส่องตรงทางถนนเนี่ยนะฮะพอมันพาดผ่านต้นมะพร้าวมาเนี่ยมันจะเห็นเงาเราจะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีสองต้น
ครับ
แต่ตอนนี้เงาที่มันพาดมีสามเงา มีสามเงาแล้วมันก็มาพร้อมกับเสียงที่แบบหวีดกรี๊ดอ่ะแล้วนอกจากนั้นยังไม่พออันนี้คือจุดที่แบบโอ้โหหนักสุดเลยเวลาไปห้างคุณเคยไปนั่งเก้าอี้นวดไหม
ครับ
เคยครับ
มันจะมีลักษณะของจังหวะการสั่น
ครับ
แบบเดียวกันเตียงแม่งสั่น สั่นแบบ เฮ้ย
เหมือนในหนังเลย
เฮ้ย แม่ก็นั่งแบบ ทีเนี้ยเริ่มออกเสียงในลำคอมากขึ้นเตียงสั่นแบบ ก็สะกิดแม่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 ตอนแรกก็นึกว่าแบบคิดไปเองเพ้อเหนื่อยหรืออะไรก็ตามแต่หันไปดูเฮ้ยถ้ามันสั่นแบบอย่างเงี้ยตอนนั้นจำได้ว่าบนหัวเตียงแม่มีแก้วน้ำ
ครับ
เพราะแกต้องกินยาเหลือครึ่งแก้วผมก็หันไปมอง น้ำสั่นอย่างเงี้ย
แต่ว่าเตียงสั่นแรงมาก สั่นแรงมาก
ของจริง
ครับ
สั่นเสร็จปุ๊บ ไม่ไหวเลย แม่ อย่างนี้เลยอ่ะตอนนั้นคือเหงื่อออกแบบเหงื่อออกตูดออกไหลออกเต็มไปหมดเลย
ร้อน
ครับ
กลัวก็กลัวสุดท้ายแม่ก็เหมือนกับพูดอะไรแล้วก็เอาอะไรที่อยู่ในกำมือแม่เนี่ยขว้างใส่หน้าต่าง ปุ๊บ เงียบ กิ๊บ
จบเลย
เสียงสุดท้ายที่ได้ยินเหมือนเป็นเสียงกรี๊ดแบบขึ้นสวง แล้วก็หายไปเลย เหงื่อแตกนั่งอยู่อะแม่แม่แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนลูกนอนแล้วแม่ก็นอนแบบห่มผ้าหันข้างให้ผมเนี่ยแล้วก็หลับไปเลยไม่สนใจเลยผมก็แบบบ้านเป็นอะไรวะอันนี้คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น
กับตัวเรา
ครับ
จนสุดท้ายนะเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมไปเรียนกลับมาเนี่ยอยากหาคำตอบมากมันเกิดอะไรขึ้น
มันคืออะไร
อืมครับ
รีบกลับมาที่บ้านพอ คนที่บ้านไปรับกลับมาปุ๊บไปเจอแม่ถามแม่แม่เป็นอะไรแม่เป็นยังไงทำไมเมื่อคืนเจออะไรอะไรเงี้ยคนแม่ได้ยินใช่ไหมแม่ก็บอกได้ยินหมดทุกอย่างแหละ แล้วแม่ก็ได้โทรไปหาพ่อแล้ว
ครับ
ครับ
พ่อรู้เรื่องนี้แล้วพ่อในขณะที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาทำงานอยู่กับเพื่อน
ครับ
ครับ
ซึ่งเพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องใช้คำว่ามีเซนส์
ครับ
อ๋อ
นะฮะพ่อก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมด ที่แม่เล่าให้ฟังอีกทีนึงบอกกับเพื่อนคนนั้นเพื่อนเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ไม่
ว่าไงฮะ
พ่อผมชื่อแป๊ะไอ้แป๊ะ บ้านมึงอ่ะมียายนั่งอยู่ตรงหน้าบ้านนะ
ยายอุ้ย
พ่อก็เลยนึกขึ้นมา เออใช่ แล้วพ่อก็พูดให้ฟังบอกว่าครั้งหนึ่งเคยมีคนทักว่า หน้าบ้านเราเนี่ย เวลาจะเดินเข้าประตูหน้าบ้านมันจะเป็นสเต็ปพื้นขั้นหนึ่ง
ครับ
ครับ
จะมียายคนหนึ่งอ่ะ เป็นเหมือนสัมภเวสีหรือเจ้าที่เจ้าทางเก่าก็ไม่รู้อ่ะคือด้วยความที่บ้านมันไม่มีศาล
ครับ
ไม่มีอะไรเลยแกก็มักจะมานั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆเช้าเพื่อรอรับส่วนบุญจากที่พ่อไปทำบุญให้
ทำบุญให้
อืม
นะแต่ว่าที่มันเกิดเหตุการณ์แปลกๆเนี่ยก็คือ เพื่อนของพ่อเนี่ยบอกว่ายายคนนี้ แกไม่พอใจ
ไม่เข้าใจ
ที่ไม่มีใครทำบุญให้
อ๋
อืมก็เลยแบบ
ณวันนั้น
ออาละวาด
แล้วก็เลยรู้สึกว่าการที่เด็กๆเนี่ยเดินผ่านเข้าไปหน้าบ้านเขาเนี่ยเหมือนไปข้ามหัวยายซึ่งก่อนหน้านี้ยายแกไม่ให้เขาเรียกว่าไม่โกรธเคืองเพราะถือว่าก็แลกกันได้บุญอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ได้บุญไม่พอใจ
ไม่ได้อยู่ตรงนั้น อืม
ก็เลยเหมือนกับไปเรียกเอาพรรคพวก
ครับ
น่าจะเป็นเปรต
ครับ
นะฮะมาที่บ้านมาแสดงตนเหมือนกับว่าไม่พอใจ
ให้เรารับรู้
แล้วก็ มาให้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วสิ่งที่เหมือนเราได้ยินตอนคนเดินขึ้นมาบนบันได
ครับ
แล้วก็ไขนาฬิกาเนี่ย คือเจ้าที่ของเรา
อื
แต่เป็นเจ้าที่ที่พลังงานเนี่ยไม่สูงพอ
ครับ
เพราะด้วยความที่บ้านเนี่ยไม่มีศาลไม่มีอะไรที่แบบไป
ครับ นอน
ถวายให้กับท่าน
ครับ
มันก็เลยเหมือนกับมีพวกสัมภเวสีเนี่ยเข้าเข้าออกออกบ้านได้ ผมก็เลยเหมือนกับคุณยายเกิดความไม่พอใจเนี่ยก็เลยลากเอาพวกเปรตอะไรเงี้ย
เข้ามา
มาเขย่าบ้านแล้วก็เหมือนกับแบบให้รับรู้ว่าต้องทำบุญนะ